เผยภาพ screenshot ของ Xiaomi HyperOS ไอคอนใหม่ปรับแต่ง Lockscreen ได้มากขึ้น พร้อมแอประบบหน้าตาใหม่ ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้ยืนยัน rebrand เอ็ม ไอ ยู ไอ ใหม่เป็น Xiaomi HyperOS เรียบร้อยแล้วนะครับ และเตรียมที่จะใช้งานจริงกับ Xiaomi สิบสี่ Series เป็นรุ่นแรกด้วยครับ ซึ่งหลังจากประกาศไปก็มีหลายคนที่เฝ้ารอว่าแท้จริงแล้ว HyperOS ใหม่นี้จะมีความเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพ screenshot ก็เผยมาแล้วครับ โดยภาพ screenshot ชุดนี้เผยออกมาในไวโบแสดงให้เราเห็นถึงหน้าตา ยู ไอ ใหม่ๆ หลายอย่างเลยครับ แต่ยังคงกลิ่นอายของ เอ็ม ไอ ยู ไอ ไว้อยู่เยอะพอสมควร ซึ่งจุดที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนคงหนีไม่พ้น การปรับแต่งหน้า Lockscreen ที่มีตัวเลือกมากมายกว่าเดิมครับ ทั้งหมวดหมู่ที่มีให้เลือกแบบคลาสสิก ลัมบัช หรือ magazine พร้อมกันนั้นเรายังสามารถปรับแต่งทั้งรูปแบบนาฬิกา หรือวอลเปเปอร์เพิ่มได้อีกมากมายมหาศาลเลยครับ หรือจะเป็นการปรับแต่งหน้าตา Control Center ที่มีการปรับแต่งรูปแบบไปอีกนิดหน่อย รวมถึงไอคอนต่างๆด้วยครับ ซึ่งระบบของ Xiaomi HyperOS ก็ปรับรูปแบบเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นแอปสภาพอากาศ นาฬิกาหรือปฏิทินครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังเป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นที่เผยออกมาครับ จากไวโบ ซึ่งของจริงอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันเราคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ตามรายงานคาดว่า Xiaomi จะเปิดตัว HyperOS ใหม่นี้ พร้อมกับ Xiaomi สิบสี่ Series ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ